ขับรถต่อไปอีกสัก 20 กิโลเมตรไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เคยมีฉายาว่าเป็นเมืองแห่งดนตรี เพราะว่ามีนักดนตรีฝีมือดีไม่น้อยที่จะเลือกมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็รับงานแสดงตามร้านอาหารและสถานบันเทิง แทบไม่ต้องสงสัยนะครับว่าโควิด-19 กระทบกับพวกเขามากขนาดไหน ทั้งปรับตัวหันไปทำออนไลน์หรือว่าตอนนี้หันมารับงานทุกรูปแบบ วันนี้พวกเขากำลังจะสู้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการจัดเทศกาลดนตรีในพื้นที่ พร้อมกับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ รวมทั้งปรับรูปแบบของดนตรีแบบผสมผสาน ที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนครับ
ทำนองเพลงพื้นบ้านล้านนานำมาปรับเพิ่มลูกเล่นผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นบทเพลงร่วมสมัยสำหรับผู้ฟังทั้งชาวไทยและต่างชาติ นักเปียโนในจังหวัดเชียงใหม่คนนี้คือตัวอย่างของคนทำเพลงที่นำท่วงทำนองท้องถิ่นมาผ่านกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ผลิตเป็นเพลงเผยแพร่ลงในสื่อออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิด-19 ที่กลุ่มนักดนตรีคืออาชีพที่ได้รับผลกระทบเป็นกลุ่มแรกและกลับมาได้เป็นกลุ่มสุดท้าย
มันเป็นโอกาสครับเพราะว่าในเมื่อเวลาที่เราไม่ได้มีโอกาสไปเล่นแสดงข้างนอกไม่มีงานประจำหรืองานอีเวนต์ ก็ อยู่บ้านถ้ามีโอกาสก็คือเราก็เริ่มทำโปรแกรมอะไรง่ายๆเริ่มทำกลองทำเบสทำคอร์ดทำเมโลดี้ขึ้นมา แล้วก็เล่นแล้วก็ใส่ตัวของเราลงไปนะครับ การที่จะเล่นแจ๊สจริงไม่จำเป็นต้องมีวงก็ได้
การระบาดของไวรัสโควิด-19 ต่อเนื่องมาเกือบ 2 ปี ส่งผลกระทบต่อกลุ่มศิลปินนักดนตรีในเชียงใหม่ที่ว่างงานไปพร้อมกับการปิดร้านอาหาร ผับบาร์และสถานบันเทิง จำนวนไม่น้อยต้องหันไปแสดงดนตรีผ่านระบบออนไลน์ มีรายได้จากการบริจาค แม้ไม่มากนัก แต่ช่วยต่อลมหายใจให้นักดนตรีและสร้างความบันเทิงแก่ผู้ฟังในวิกฤตโรคระบาด ล่าสุดกลุ่มนักดนตรีในเชียงใหม่เตรียมจัดเทศกาลดนตรีเชียงใหม่สตรีทแจ๊ส 2021 ระหว่างวันที่ 4-11 ธันวาคม นอกจากการแสดงดนตรีของกลุ่มศิลปินยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางดนตรีพร้อมตั้งคำถามถึงสังคมศิลปะดนตรีกับโลกยุคหลังโควิดว่าอะไรคือความเป็นไปได้ใหม่ๆที่จะก้าวข้ามไปได้โดยเฉพาะข้อเสนอต่อภาครัฐในการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินบางประเภทได้มีช่องทางมากขึ้น
นักดนตรีบางคนเขาก็เล่นในผับบาร์ใช่ไหมครับ แต่อีกมุมหนึ่งอ่ะเขาก็ มีศักยภาพที่จะเล่นดนตรี ในอีกแบบหนึ่ง performance ในอีกรูปแบบหนึ่ง ผมก็มองว่าถ้ารัฐเปิดโอกาส จัดหมวดหมู่ใหม่ดีๆเนี่ยเราก็น่าจะ จัดพื้นที่เฉพาะจัดระเบียบเฉพาะให้กับดนตรีบางประเภทได้ เพื่อให้มันมีทางออกบ้าง สมมุติว่าถ้าเราเหมารวมทุกอย่างว่ามันไม่สามารถจัดกิจกรรมอะไรได้เลยทางดนตรีเนี่ย นะครับ มันก็จะไม่มีทางออกให้กับผู้คน
แม้การผ่อนคลายมาตรการจะทำให้ศิลปินเริ่มมีงานและน่าจะเพิ่มขึ้นหากมีการเปิดสถานบันเทิง ตามมติของสบค แต่เพราะยังไม่รู้ว่าวิกฤตโควิดจะสิ้นสุดลงเมื่อใดจึงเป็นความท้าทายของกลุ่มนักดนตรีหนึ่งในห่วงโซ่สำคัญของธุรกิจท่องเที่ยวในการปรับตัวให้อยู่รอดพร้อมๆไปกับพัฒนางานของตัวเอง พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน
ท่ามกลางการค่อยๆฟื้นตัวของธุรกิจหลายๆประเภทหลังจากที่รัฐบาลมีการผ่อนคลายมาตรการแต่สำหรับกลุ่มนักดนตรีที่ส่วนใหญ่ก็เล่นดนตรีตามผับบาร์สถานบันเทิงในช่วงเวลากลางคืนเขาบอกว่าณวันนี้พวกเขาเองนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากได้นะครับ